นางแมวเอ้ยขอสาวให้แน่ บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฝน
กฤษณะทัวร์ล้อสัปดาห์นี้มาในบรรยากาศเพลงอีสานพื้นบ้านพื้นเมืองกันนะครับ เก็บตกสีสันควันหลงจากเวทีการประกวดการแสดงชุดสูงวัยใจเก๋านำเที่ยว 4 ภาค ในงานตลาดนัดอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาครับ ศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจัดงานตลาดนัดอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการในชื่องาน Universal Design Fair ซึ่งภายในงานนี้มีการจัดแสดงสินค้านวัตกรรมที่ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัยและการส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคให้แก่ผู้พิการและคนใช้รถเข็นเชื่อมโยงสู่การเดินทางท่องเที่ยวที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเช่นที่บูธของ UDC หรือศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคนโดย 5 มหาวิทยาลัยภาครัฐที่ได้นำผลิตภัณฑ์การออกแบบเพื่อคนทั้งมวลมาจัดแสดงและจำหน่ายในราคาถูกเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้ทำเตียงไม้สั่งตัดตามสัดส่วนหรือตามความต้องการของผู้ใช้งานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำราวจับลูกผสมระหว่างไม้ไผ่กับสแตนเลสเป็นต้นครับ
ครับสำหรับงาน Universal Design Fair ครั้งนี้นะครับเป็นการ ร่วมกันของ 2 หน่วยงานนะครับก็คือทางสสส แล้วก็อปท เป็นการจัดตลาดนัดอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการและผู้สูงอายุ ซึ่งก็มีผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์คึกครื้นมากนะครับก็ถือว่าเราได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ Universal Design แล้วก็ FD นะ Friendly Design ด้วยนะครับซึ่งทั้งสองแนวคิดเนี่ยนะครับก็จะช่วยขับเคลื่อนให้สังคมของเรามีความสุขปลอดภัยเสมอภาคและก็เท่าเทียมครับ
สสสเองนะครับเราคิดถึงเรื่องความสุขคุณภาพชีวิตความเท่าเทียมกันข้อสำคัญขณะนี้ก็คือว่าเราต้องคิดถึงการออกแบบชีวิตสำหรับทั้งผู้สูงวัยผู้พิการโดยเฉพาะกลุ่มคนยากคนจนดังนั้นสสสเองเนี่ยเราเลยอยากจะพัฒนาโครงการนะครับสร้างความร่วมมือครับเราจะมาออกแบบคุณภาพชีวิตผ่านเรื่องง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวันอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้และเราหวังว่านะครับ Universal Design งานครั้งนี้จะเป็นจุดสตาร์ทที่ส่งเสียงถึงผู้คนคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเราคือความสำคัญสำหรับทางออกของความยั่งยืนของสังคมไทย
สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวของท่าน สามารถรองรับผู้พิการได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งรถเข็นผู้ชรานะครับ แล้วก็ผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหลายเนี่ยที่หรือว่าเด็กรถเข็นนะครับ ที่นั่งรถเข็นเหล่านี้ก็จะสามารถเข้ามาใช้ แหล่งท่องเที่ยวของท่าน หรือว่าโรงแรมของท่านได้ครับผม
และภายในงาน Universal Design Fair ในครั้งนี้ก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมการประกวดการแสดงที่มีสีสัน และมีความคึกคักสนุกสนานเป็นอย่างยิ่งของบรรดาผู้สูงวัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ในการประกวดที่มีชื่อว่า สูงวัยใจเก๋านำเที่ยว 4 ภาคครับ
ลอยกระทงคงเป็นคันลองเพ็ญเดือน12ทุกทุกท้องถิ่นที่เป็นประเพณีไทย จัดเอาไว้ทุกปี รำระบำชาวเกาะฟังความสนอจับใจ ที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือ ลองซื้อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเรา
นางเดียวเอ้ยขอสาวให้แน่ บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฝน ขอน้ำมนต์รดหัวนางแมว
และในที่สุดการแสดงของผู้สูงวัยชุดแห่นางแมวขอฝนก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองเป็นผลสำเร็จนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ และช่วงหน้ามาเปิดตัวหนังสือ UD Hotel และชมการเสวนาสาระเข้มข้น โรงแรมดีมีอารยสถาปัตย์รองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ